ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา ให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ ความรู้ตัวของเรารู้กายของเรามีแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่ม อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้ง เสียดายเวลาเสียดายโอกาส โอกาสเปิดตลอดเวลาตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เพียงแค่การหายใจเข้าหายใจออก มีความรู้สึกให้ต่อเนื่อง ตรงนี้พวกเราก็พากันทำกันยากอยู่ ก็เลย กำลังสติก็เลยมีไม่เพียงพอที่จะไปควบคุมใจดูแลใจอบรมใจ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ใจนี่แหละคิดปรุงแต่งเกิดไป ส่งออกไปภายนอกบางทีก็รวมกับขันธ์ห้า เราอาจจะรู้ตั้งแต่ชื่อ ว่าใจว่าขันธ์ห้าการแยกรูปแยกนาม เป็นอย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร เราได้ยินชื่อกันบ่อยๆแต่เรายังไม่เห็น เห็นอาการการเกิดการดับการแยกการคลาย ซึ่งมีอยู่ในกายของเรา พยายาม ความสงบเล็กๆน้อยๆก็เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ จนกว่า จะเดินปัญญาแยกได้แยกได้ทำความเข้าใจได้ รักษาความสงบความสะอาดความบริสุทธิ์ภายในใจของเราได้ นั่นแหละถึงจะเป็นเลิศเลยทีเดียว ขอให้เรามีความขยันหมั่นเพียรงานสมมุติภายนอกเราก็อะไรที่จะเป็นประโยชน์เป็นสิริมงคลเราก็ทำประโยชน์มากประโยชน์น้อย ประโยชน์สมมุติเราก็ทำส่วนมากก็ พากันขยันหมั่นเพียรอย่าพากันเกียจคร้าน ถ้าความเกียจคร้านเขาครอบงำอยู่ที่ไหนก็ไม่ดี หนักตัวเองหนักคนอื่นหนักสถานที่ เราแบกความหนักโดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้เลยว่าเราเรายึดเราติดเราหนัก เราทุกข์แต่ก็ไม่รู้ คำว่าทุกข์ในหลักธรรมนั่นคือความไม่เที่ยง อะไรไม่เที่ยงกายไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยงทำไมถึงว่าวิญญาณไม่เที่ยง ก็เพราะว่าวิญญาณมันเกิดเกิดดับดับเขาถึงว่าไม่เที่ยง ถ้าถ้าวิญญาณเที่ยงหรือจิตเที่ยง นิพพานก็เที่ยง คือการเกิดไม่มี ความ สืบต่อความต่อเนื่องไม่มีเขาถึงว่าจิตเที่ยงนิพพานเที่ยง ถ้าจิตไม่เที่ยงคือความคิดของเรามันเกิดอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็วิ่งไปโน่นเดี๋ยวก็วิ่งไปนี่แล้วก็เป็นทาสกิเลส เดี๋ยวก็เป็นทาสของขันธ์ห้าโดยไม่รู้ตัว นอกจากบุคคลที่เจริญสติ ไปไปเห็นการแยกการคลายการตามดูถึงจะรู้เรื่อง ว่าอะไรเป็นอะไรที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ซึ่งมีอยู่ในกายของเรา พยายามฝึกฝนเอา ผิดพลาดก็แก้ไขใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาแก้ไขใหม่ ส่วนการทำบุญให้ทานศรัทธานั้น ทุกคนก็มีกันเต็มเปี่ยม ตรงนี้แหละอย่าไปทิ้งในการทำบุญในการให้ทาน เป็นข้าวพกข้าวห่อ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติจนกว่า เราจะตัดภพตัดชาติได้ภพชาติมีจริง ขณะนี้เรามาอยู่ในภพของมนุษย์มาชาติของมนุษย์ ถ้ากายเนื้อแตกดับแล้วก็ ถ้าอานิสงส์บุญกุศลของเราเยอะก็เข้าไปสู่สุคติ ถ้าดับละกิเลสได้ก็ไม่ต้องกลับมาเกิด เราอยู่ในภพมนุษย์ภพสัตว์เดรัจฉานเราก็มองเห็น ด้วยตาเนื้อของเรา ภพ อบายภูมิต่างๆเราพยายามละอบายภูมิคือในทางอกุศลเจริญกุศล อย่างน้อยๆก็ให้อยู่ในสวรรค์สมบัติ มนุษย์สมบัติ จนกว่า จะเข้าสู่นิพพานคือการเกิดไม่มี ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกก็ต้องพยายามกัน เอาเราวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอา